ตัวตนการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยนำทางให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีมีนค่ะ ก็ขออวยพรคนที่เกิดในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรัก และก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีมีนนะคะ ได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะ กับ พระแม่ลักษมีนะคะ กับพระวิษณุ เพราะฉะนั้นมองว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้ค่ะ จะมีการเจรจาต่อรองต่างๆ แล้วคุณสามารถทำได้ดีด้วยนะคะ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้จากการที่คุณเนี่ยมีคนอยู่ข้างๆคอยช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่นะคะ มองว่าคู่ครองของคุณนะคะ จะประคับประคองจะช่วยเหลือ สิ่งต่างๆนะคะ ในด้านของการเจรจาสื่อสารการทำงานต่างๆของคุณ ภาพรวมไอรินมองว่า เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มองว่า ชาวราศีมีนช่วงเนี้ยเหมือนคุณสามารถทำอะไรผ่านพ้นไปได้นะคะ มี partner มีคู่ครอง มีคู่ค้าที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่เด่นมากในด้านของการได้รับการช่วยเหลือการ support ต่างๆนะคะ การงานก็ได้ไพ่สองไม้เท้าด้วย มองว่าช่วงนี้มีจังหวะ มีสิ่งดีๆเข้ามาเป็นโอกาสให้คุณได้รู้สึกว่านี่เป็นโอกาสของการเติบโตต่างๆนะคะ เพียงแค่ให้ระมัดระวังนิดหน่อยนะ เพราะว่าไพ่ Cancer ขึ้น เป็นไพ่ของเล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะคะ แต่ข้อดีก็คือถึงแม้ว่าคุณจะเจอใครเข้ามา หวังเอาผลประโยชน์จากคุณก็ตาม คุณจะมี partner คุณจะมีคู่ค้า คุณจะมีคุณจะมีคนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณค่ะ ทำให้คุณสามารถสำเร็จผ่านพ้นไปได้นะคะ การเงินนะคะ มีไพ่สี่เหรียญกับไพ่ทศกัณฐ์ มองว่า รายจ่ายออกไปเนี่ยเยอะเลยนะ จนคุณต้องพยายามควบคุมนะคะ แล้วคุณก็สามารถทำได้ดีด้วย บางอย่างบางเรื่องที่คุณมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะ คุณก็ control รายจ่ายนะคะ ได้ดีค่ะ มองว่าเป็นการ สามารถเคลียร์ปัญหาได้ตรงจุด คือคุณรู้ว่าปัญหาหรือว่าเรื่องที่คุณจะต้องจัดการมันอยู่ตรงไหน แล้วคุณสามารถทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมาก ต่อไปความรักนะคะ ของคนโสดกันก่อนนะสำหรับความรักคนโสดนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหม ไอรินมองว่า ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่คุณต้องเอาชนะตัวเองมากๆเลย มีเสียงในหัว มี แรงเสียดทานอะไรต่างๆนะคะ เรียกว่าคุณต้องอดทนมากๆ แล้วคุณก็กำลังพยายามทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ในเรื่องของการที่จะควบคุมอารมณ์ไม่ให้โกรธโมโหนะคะ เพราะว่าเหมือนมีคนเข้ามาแหละ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าการเข้ามาในครั้งนี้มันไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่นะคะ มันเป็นพลังงานของการชวนทะเลาะ มันเป็นพลังงานของการต่อสู้ ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่นะคะ เพราะมี The Tower แล้วก็ ห้า ดาบนะ แต่มองว่าชาวราศีมีนเนี่ยสามารถผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ คลี่คลายปมปัญหาต่างๆไปได้ ไม่ว่าคุณจะเจอใครเข้ามาที่เข้ามาพูดดี เหมือนทำให้คุณรู้สึกหลงไหล หรือทำให้คุณรู้สึกชอบพอแค่ไหนนะคะ คุณสามารถอดทนอดกลั้นกับสถานการณ์ต่างๆ แล้วคุณสามารถผ่านทุกเรื่องราวไปได้นะคะ ต่อไปค่ะไปดูความรักนะคะ ของคนที่มีคนคุยมีคู่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะชาวราศีมีนคะ พลังงานภาพรวมของคุณเนี่ยได้ไพ่ The Magician นะคะ มองว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างมีแผนการในหัว แล้วก็มีการวางแผนหรือว่าคิดไต่ตองเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างมากนะคะ พลังงานเนี่ยไอรินมองว่าเหมือนคุณทั้งสองคนน่าจะมีประเด็นมีปัญหากันอยู่หรือเปล่าคะ เพราะว่าต้องใช้แบบทั้งการนิ่ง การง้อ แล้วก็มีการพูดคุยกัน มีการใช้ทุกอย่างเลยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ ไอรินเห็นความเจ็บปวดความเสียใจในฝั่งของคุณนะ สิบดาบ เห็นความรู้สึกว่าผิดหวังในฝั่งของคุณนะคะ ความคิดของคุณคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่คุณแบบรู้สึกใช่มากๆเลย รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายในฝัน เป็นผู้หญิงในฝันที่คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยโอเคกับคุณมากนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณกับเขาเนี่ยมันตกลงมันลงรอยกันไม่ได้ แล้วเกิดการเหมือนไม่เข้าใจกันนะคะ ตัวคุณในใจลึกๆคุณยังพยายามประคับประคองความสัมพันธ์อยู่ให้มันออกมาดี คุณพยายามแบบเหมือนอยากซ่อม อยากแก้ อยากให้มันออกมาดีนะคะ แต่เขามองว่าคุณกลับเฉยมาก คุณนิ่งมากค่ะ The Hermit เขาดูคุณไม่ออกเลย เขารู้สึกว่าคุณเหมือนหนีปัญหา คุณเฉยเกินไป คุณไม่อยากจะใส่ใจ คุณไม่อยากจะสนใจเขาแล้ว แล้วก็ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนคุณจะแบบเหมือนหายเข้าไปในกลีบเมฆเลยนะคะ แล้วเขาเป็นยังไงตอนนี้ ไอรินมองว่าทั้งคุณและเขาอะต่างฝ่ายต่างคิดทบทวน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างเสียใจนะ คุณเป็นสิบดาบ เขาเป็นสามดาบค่ะ เขาดูผิดหวังเสียใจนะคะ เป็นไปได้ว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าใครไม่ใช่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเน้นไปที่การเข้าใจผิดกันนะคะ มันเหมือนเขารู้สึกเขาอกหักอะค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะ เพราะว่ามันพลังงานมันมันเสียใจกันทั้งคู่อะค่ะ แต่ที่แน่ๆคือเห็นความกังวลใจของเขา และเป็นไปได้สูงที่คนรักของคุณเนี่ย เขาจะมีใครหลบซ่อนไว้นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นความเข้าใจผิดกันน่ะ แล้วเขาก็ลังเลสับสนกังวลใจมากๆเลยนะ มีทั้ง The Moon มีทั้ง The High Priestess แล้วก็สามดาบขึ้นในฝั่งของเขาค่ะ แต่คุณกลับมองเขาว่า เออ เขาก็ดูแบบ สบายดี เขาก็ดูมีความสุข เขาก็ดูแฮปปี้ดี จริงๆไม่ใช่นะคะ เขาแสดงออกแบบนั้น แต่จริงๆไม่ใช่เลยค่ะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ ฝั่งคนรักของคุณคือสี่ดาบ เขาจะนิ่งแก้ปัญหา เขาได้จะแอบส่อง แอบมอง แอบดูคุณอยู่นะคะ ถ้าใครบล็อกกันก็คือให้คุณรู้ว่าคนรักของคุณเขาแอบดูคุณตลอด แต่ถ้าใครยังไม่ถึงบล็อกเนี่ย เขาไม่กล้าทำอะไร เพราะเขากังวลใจค่ะ ว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ย มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิมหรือเปล่า เขากลัวมากๆเลยนะคะ และฝั่งคุณจะทำอะไรต่อไปนะคะ The Devil ขึ้นค่ะ มองว่าคุณมีความเหมือนกับ หัวร้อนอะ ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกคุณเจ็บ คุณเหนื่อยมาแล้ว คุณทำเหมือนไม่แคร์อะ แบบ เขาดูคุณออกยากมากเลยนะคะ คุณ คุณเหมือนไม่แคร์ แต่จริงๆคุณแคร์อะ คุณทำเหมือน เหมือนแบบไม่ ไม่สนใจแล้ว แต่จริงๆ เขาอะก็จะงงว่าสรุปคุณจะเอายังไงกับเขากันแน่นะคะ คือคุณอยากกลับมาคืนดีกับเขา อยากให้เรื่องราวต่างๆมันผ่านพ้นสถานการณ์ที่ไม่ดีกลับไป แล้วกลับมาพูดคุยกันหรืออย่างไรนะคะ เขาเดาคุณไม่ออกจริงๆค่ะ ไปดูไพ่แนะนำกันค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้ควรทำอย่างไรดีคะ สิ่งที่แผ่นไพ่อยากบอกอยากแนะนำนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะ เพราะว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ค่ะ สิ่งที่คุณขอจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นภายในเดือนเกิดของคุณนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ การที่คุณอดทนทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันจะได้รับการตอบแทนและตอบแทนไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ ก็ให้คุณไว้วางใจเถอะนะ สิ่งต่างๆกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ และองค์พ่อพระพิฆเนศอยากบอกคุณว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ให้คุณมีความสุขระหว่างการเดินทางค่ะ เพราะ เราบอกไปแล้วว่าคุณจะได้รู้ความจริงระหว่างนี้ และตอนนี้คุณเลิกเครียดได้เลยค่ะ ให้คุณมีปิติ คุณยินดี ณ ตอนนี้ให้คุณรู้สึกดีกับคนรักของคุณให้ได้ การงานการเงินของคุณตัวตนของคุณมันกำลังไปในทิศทางที่ดีนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะว่ามันขึ้นไพ่คู่รักตั้งแต่แรก มีทั้ง The Lover Priestess แล้วก็ พระแม่ลักษมีนะคะ กับวิษณุ เพราะฉะนั้นทั้งสองพระองค์เนี่ยเป็นคู่แท้ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะคะ ก็ขอให้สิ่งดีๆบังเกิดกับชาวราศีมีนนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกด ติดตามนะคะ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่ดี สวัสดีค่ะ